สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันค่ะกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ 38 แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะคุณครูจะมาสอนต่อจากที่เราสอบกลางภาคไปนะคะ ให้นักเรียนค่ะเปิดหนังสือหน้าที่ 97 นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเลยค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ดูที่ตัวอย่างค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขาจะให้เราสร้างโจทย์ปัญหาตามประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ 2,359,000 ค่ะ บวกกับ1,500,000นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ตัวอย่างเลยค่ะ จินดาฝากเงินกับธนาคาร 2,359,000 บาท เมื่อครบปีได้ดอกเบี้ย 1,500,000 บาท จินดามีเงินในบัญชีธนาคารเท่าใด โจทย์ข้อนี้เป็นไปได้ไหมคะที่เราเอาเงิน 2 ล้าน ในปีหนึ่งเราจะได้ดอกเบี้ยตั้ง 1,500,000 เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาการสร้างโจทย์ปัญหา เราก็ต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยค่ะ โจทย์ปัญหานี้เป็นไปไม่ได้นะคะ และไม่เหมาะสมค่ะ ในระยะ 1 ปีค่ะ ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเป็น 1,500,000 บาท เป็นไปไม่ได้ค่ะ เรามาดูต่อไปเลยค่ะ จินดาซื้อที่ดิน 2,359,000 บาท ซึ่งมากกว่าค่าสร้างบ้าน 1,500,000 บาท จินดาจ่ายเงินค่าสร้างบ้านเท่าใด ข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามากกว่ามันเป็นวิธีลบ แต่โจทย์เขาให้เราเป็นวิธีบวกใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ จินดาซื้อที่ดิน 2,359,000 บาท ซึ่งน้อยกว่าค่าสร้างบ้าน 1,500,000 บาท จินดาจ่ายเงินค่าสร้างบ้านเท่าใด ข้อนี้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 98 ต่อเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ สร้างโจทย์ปัญหา 2 ข้อจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดค่ะ มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ คุณครูจะพาทำเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ โจทย์เขากำหนดให้เรา 724,400 ค่ะ ลบออก 68,500 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องนะคะ เอาอิงความเป็นจริงด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ มีเงินฝากธนาคารอยู่ 24,400 บาทค่ะ ถอนไป 68,500 บาทค่ะ คงเหลือเงินในบัญชีธนาคารเท่าไหร่คะคำว่าถอนไปก็ต้องเป็นวิธีลบ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้สอดคล้องนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 เลยค่ะ จังหวัดขอนแก่นมีประชากร 724,400 คน มีประชากรมากกว่าจังหวัดเลยอยู่ 68,500 คน จังหวัดเลยมีประชากรกี่คน อันนี้ก็สอดคล้องนะคะ ตัวอย่าง เราไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์เขากำหนดให้เป็นวิธีบวกค่ะ เรามาดูเลยค่ะ 156,968,000 บวกกับ 62 ล้าน5แสนนะคะ จะเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่นี่ไม่ใช่ว่าหาคำตอบนะคะ ก็คือช่องว่าง เราก็ต้องสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ ให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้เรานะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยนะคะ เขื่อนภูมิพลมีความจุ 156,968,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะ และเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ มีความจุอยู่ที่ 62 ล้าน5แสนลูกบาศก์เมตรค่ะ เขื่อนภูมิพลและเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ มีความจุรวมกันเท่าไหร่คำว่ารวมกันก็ต้องเป็นวิธีบวกนั่นเองค่ะ ข้อนี้สมเหตุสมผลนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 เลยค่ะ มีเงินฝากธนาคารอยู่ 156,968,000 บาทค่ะนำไปฝากเพิ่มอีกค่ะ 62 ล้าน5แสนบาทค่ะ มีเงินฝากในธนาคารรวมกันทั้งหมดกี่บาทนะคะคำว่ารวมกันก็คือวิธีบวก โอ้ถ้ามีเงินอย่างนี้ มหาเศรษฐีเลยค่ะ เรามาดูการบ้านของเราดีกว่านะคะ การบ้านนะคะหนังสือเรียนค่ะหน้าที่ 99 และหน้าที่ 100 นะคะ ให้หนูทำลงในหนังสือเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ